ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับเป็นที่ สวยเลยนะครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จอนะครับโฉนดสองใบนะครับรวมแล้วได้สี่สิบไร่สามงาน นะครับสี่สิบไร่สามงาน หกสิบเก้าตารางวานะครับ ที่ดินตั้งอยู่บ้านท่าระพานะครับตำบลศาลาลำดวน อำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับ เดี๋ยวบัตรจะให้ชมแปลงข้างเคียงนะครับแปลงข้างเคียงก็จะปลูก ยางพารานะครับ นี่นะครับเป็นแปลงข้างเคียงนะครับ แล้วก็จะปลูกเป็น ทุเรียน นี่นะครับ แปลงข้างเคียงนะครับคนละฝั่งถนนนะครับปลูกทุเรียนนี่ค่อนข้างงามเลยนะครับ ดินโซนนี้ค่อนข้างจะดีนะครับปลูกทุเรียนได้นะครับเนี่ย อันนี้เป็นแปลงของ นายกท่านนะครับแปลงข้างเคียงนะครับเนี่ยปลูกทุเรียน นะครับปลูกทุเรียนได้นะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับ อตอนนี้ปลูกมันสำปะหลังอยู่นะครับก็คือแปลงด้านหน้านี้เลย นะครับ หลักเขต นะครับตั้งแต่เสาแดงตรงนี้นี่เลยนะครับตั้งแต่เสาแดงตรงนี้ แล้วก็หน้ากว้างตามถนนคอนกรีตนะครับ ยาวไปถึงนู่นนะครับ ต้นอินทผลัมนะครับนู่นเลย หน้ากว้างร้อย หกสิบถึงร้อยเจ็ดสิบเมตร นะครับหน้ากว้างร้อยหกสิบถึงร้อยเจ็ดสิบเมตร นะครับเป็นที่โคกเสมอเลยนะครับเป็นที่โคกเสมอ นะครับ นี่นะครับ เป็นที่โคกเสมอเลยหลักเขต ตั้งแต่ ระดับดินนะครับเกือบเสมอถนนคอนกรีตเลยนะครับ ต่ำกว่าถนนเป็นบางจุดนะครับบางจุดก็สูงกว่าถนน นี่นะครับที่ปลูกมันสำปะหลังอยู่ตอนนี้ แล้วก็นี่นะครับที่เป็น สวนยูคาเล็กๆตรงนี้นะครับแต่ยูคาได้ตัดออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะรื้อตอยูคาออกนะครับเนี่ย ก็ไปถึงนู่นเลย นะครับถึงทิวกอไผ่ ตัดตรงเลยนะครับ ทิวกอไผ่ตัดตรงเลย เดี๋ยวบัตรให้ชมรูปแปลงจำลองก่อนนะครับก่อนจะพาเดินชมพื้นที่ ส่วนราคานะครับมาคุยกับเจ้าของได้เลยนะครับ รูปแปลงนะครับจะเป็นลักษณะนี้ นี่นะครับโฉนดคุดแดงนสสี่จอนะครับโฉนดสองใบ ใบที่หนึ่งนะครับสามสิบหกไร่สองงานยี่สิบสองตารางวานะครับ ใบที่สองสี่ไร่หนึ่งงาน แปลงที่สองนะครับสี่ไร่หนึ่งงาน อ่าสี่สิบเจ็ดตารางวานะครับรวมแล้วได้สี่สิบไร่สามงาน หกสิบเก้าตารางวานะครับรูปแปลงจะเป็นอย่างนี้เลย นะครับ หน้ากว้างเนี่ยนะครับที่บัตรวัด Google Map นะครับตั้งแต่ฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้มันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับแต่บัตรเขียนลงไปหนึ่งร้อยหกสิบ หน้ากว้างเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับ อ่าแล้วด้านท้ายก็ระบุทางสาธารณะครึ่งแปลงนะครับ แล้วก็ จากตรงนี้ออกไปถนนคอนกรีตอีกด้านหนึ่งก็ประมาณสัก สี่ร้อยเมตรนะครับจากตรงนี้ออกไปถนนคอนกรีต ถนนเส้นนี้จะโค้งนะครับวิ่งมาแล้วก็โค้งไปหาเส้นนี้นะครับถนนเส้นนี้ก็ออกคอนกรีตได้ จากตรงนี้มุมนี้ออกไปถนนลาดยางนะครับ ออกไปถนนลาดยางนะครับถนนเส้นนี้ หกร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็คือออกจากแปลงไป วิ่งลงไปด้านทิศตะวันตกเนี่ยหกร้อยเมตรจะเป็นถนนลาดยางนะครับ แล้วก็ออกไปถนนสุวรรณศรเส้นสามสิบสามนะครับระยะทาง อ่า ห้าจุดห้า กิโลนะครับก็คือห้ากิโลครึ่ง นี่นะครับแปลงนี้เลย โฉนดสองใบนะครับ ตั้งแต่นี้ยาวไปนู่นเลยนะครับ สี่สิบไร่สามงานหกสิบเก้าตารางวานะครับ โฉนดคุดแดงนะครับเป็นนสสี่จอนะครับรอบข้างปลูกทุเรียนปลูกยางพารา นะครับ ปลูกทุเรียนปลูกยางพาราไว้ นะครับรอบข้างนะครับ หลักเขตตั้งแต่นี้เลยนะครับตั้งแต่เสา แดงต้นนี้ นี่นะครับยาวออกไปเนี่ยนะครับแค่ หกร้อยเมตรนะครับก็จะเป็นถนนลาดยาง นะครับ นี่นะครับแล้วก็ตรงข้ามกันเป็นของอ่าคุณลุงท่านนะครับของนายก นะครับปลูกทุเรียนไว้ นะครับแล้วก็ปลูกยางพารานะครับเนี่ยสองแปลงเนี่ยเป็นของนายกนะครับแล้วก็ ติดกับเราเนี่ยครับด้านทิศตะวันตกเนี่ยที่ปลูกยางพารานี่ก็ ของนายกท่านนะครับ ของเรานะครับก็หน้ากว้างไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตร เลยต้นอินทผลัมไปนะครับแล้วก็มีไฟฟ้า หน้าแปลงนะครับไฟฟ้า หน้าแปลงเรียบร้อย น้ำประปาน่าจะมาเรียบร้อยนะครับ น้ำประปาก็น่าจะผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า เดี๋ยวต้องเช็คอีกทีนึงนะครับเพราะว่าบัตรไม่ได้อยู่แถวนี้ นะครับบัตรก็เลยไม่รู้ว่าน้ำประปานี้ผ่านหรือยัง ตรงข้ามกันไปนะครับแล้วก็ติดติดไปเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านทั้งหมดเลย นะครับเขาเรียกบ้านท่าละพานะครับ ตำบลสาราลำดวนอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้ว นี่นะครับ แปลงที่หนึ่งนะครับก็อยู่ด้านในนะครับแปลงที่สองจะติดถนน คอนกรีตเนี่ยนะครับตั้งแต่ เสาแดงที่บัตรถ่ายนะครับแล้วก็ยาวมาอีกด้านหนึ่งเนี่ย ไปถึง เลยต้นอินทผลัมตรงนี้ไปอีกนะครับ หน้ากว้างหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับเนื้อแปลงแปลง แปลงที่สองนะครับเนื้อที่สี่ไร่หนึ่งงาน สี่สิบเจ็ดตารางวานะครับ ก็คือนี่ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นที่โคกลูกรังสวยๆเลยนะครับ ในแปลงนะครับจะมีบ่ออยู่หนึ่งลูกนะครับบ่อที่ทาง คุณพี่เจ้าของนะครับมาขุดไว้ นะครับ แปลงนี้นะครับต้องการที่จะขายด่วน นะครับแต่ราคาเนี่ย เห็นว่าลดหย่อนได้ต่อรองได้ค่อนข้างจะเยอะ นะครับก็ลองมาชมพื้นที่จริงก่อนนะครับก่อนที่จะตัดสินใจ ราคาตอนนี้นะครับ ทางคุณพี่เจ้าของตั้งไว้นะครับ ไร่ละสองแสนห้า นะครับ ก็คูณด้วยสี่สิบไร่นะครับก็เป็นสิบล้าน นี่นะครับ ด้านนี้ก็ยาวไปนู่นเลย นะครับนู่นแหละทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือเวิร์กนี้ทั้งหมดนะครับเนื้อที่สี่สิบกว่าไร่ ไปจนติดนู่นเลยนะครับสวนยูคาด้านท้าย นะครับสวนยูคาด้านท้ายนู่นเลย นะครับอันนี้แปลงที่สองนะครับจากทิวไผ่ขึ้นไปนู่นนะครับ แปลงที่หนึ่งก็ติดถนนคอนกรีต นะครับหน้าติดถนนคอนกรีตแปลงที่หนึ่งกับแปลงที่สองเนี่ย นะครับรวมแล้วได้สี่สิบ สี่สิบไร่สามงานนะครับ เนื้อที่สี่สิบไร่สามงานนะครับ ระดับดินเนี่ยปลูกทุเรียนได้ปลูก สวนได้หมดเลยนะครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับ ทางคน ที่เขาอยู่แถวนี้นะครับเขา เช่าปลูกมันไว้นะครับเนี่ย นะครับ สัญญาปีต่อปีนะครับก็เดี๋ยวเก็บเกี่ยวมันไปก็หมดสัญญาแล้วนะครับ คุณคุณท่านใดที่มาซื้อไว้ก็ สามารถที่จะ สารงานต่อได้เลยนะครับก็คือสามารถที่จะ ในแปลงนะครับจะมีบ่อหนึ่งลูกนะครับในแปลง จะมีสระอยู่หนึ่งลูกเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวบัตร จะพาเข้าไปชม นะครับไปชมสระ อยู่กลางแปลงเลยนะครับ สระลูกนี้อยู่กลางแปลงเลยนะครับ เนื้อที่ไม่ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ เนื้อที่สระเนื้อที่บ่อนี่ไม่กว้างเท่าไหร่ นะครับก็กำลัง สวยเลยนะครับ ระดับดินนี่เป็น ที่โคกเสมอนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมนะครับ น้ำไม่มีนะครับอยู่ในชุมชน อยู่ในชุมชนอยู่ในเพื่อนบ้านเลยนะครับ เพื่อนบ้านล้อมรอบนะครับมีไฟฟ้าติดถนนคอนกรีต นี่นะครับเป็นบริเวณขอบบ่อนะครับ บริเวณขอบบ่อนี่ ก็สามารถมาสร้างบ้านได้เลยนะครับตรงเนี้ย บ่อลูกนี้นะครับจะมีเนื้อที่อยู่ประมาณสัก ไม่ถึงหนึ่งร้อยตารางวานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ความกว้างของปากบ่อก็ประมาณสัก สิบเมตรนะครับประมาณห้าวาแล้วก็ ยาวไปนู่นนะครับยาวไปก็ประมาณสัก ยี่สิบเมตรนะครับก็ประมาณสิบวานะครับ ตีรวมๆก็ประมาณห้าสิบตารางวานะครับ ในบ่อนี้เนื้อที่ประมาณห้าสิบตารางวามีแค่ลูกเดียว นะครับลูกเดียวนี่ขุดไม่ได้เอาดินไปไหนเลยนะครับเอาขึ้นมากองไว้รอบข้างเนี่ยทั้งหมดเลย นะครับรอบข้างแปลงเนี่ยรอบข้างไอ้ ขอบบ่อเนี่ยนะครับที่กองไว้เนี่ยนะครับ ขอบเขตนะครับของเรา อ่าก็คือเดี๋ยวบัตรจะ หมุนกล้องรอบเลยนะครับ ตั้งแต่ทิวไผ่เนี่ย ตามทิวไผ่ทั้งหมดเลยนะครับไปนู่นเลยนะครับแล้วก็ไปติดถนนสาธารณะด้านนู้นแล้วก็วนมา นี่นะครับมาหาทิวไผ่เนี่ยทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาติดสวนยางของนายกท่านนะครับเนี่ย นะครับแล้วก็วนออกมาหาที่บัตรจอดรถด้านหน้าตรงนี้ นะครับหน้าตั้งแต่ถนนคอนกรีตแล้วก็รอบเลยนะครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับโฉนดพร้อมโอนนะครับ พื้นที่ตั้งอยู่บ้านท่าละพาตำบลสาราลำดวน อำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้ว พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ ถ้ามานะครับเดี๋ยวบัตรจะบอกเส้นทางนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่กิโลเท่านั้น นะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ หน้าติดถนนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตร ห่างถนนลาดยาง หกร้อยเมตรนะครับแล้วก็ห่างถนนสุวรรณศร สามสิบสามนะครับออกไปเนี่ย ออกไปถนนลาดยางนะครับออกไปหกร้อยเมตรออกไปถนนลาดยางปุ๊บแล้ววิ่งขวาไปเลยนะครับ วิ่งไปห้ากิโลนะครับสี่กิโลกว่าก็ถึงแล้วนะครับ ประมาณสี่กิโลกับอีกหกร้อยเมตรห้าร้อยเมตรประมาณนี้นะครับแต่โดยรวมจากแปลงออกไปก็คือ ห้ากิโลนั่นเองนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบจาก สนามบินสุวรรณภูมิ นะครับสนามบินสุวรรณภูมิหนึ่งร้อยหกสิบหกกิโลนะครับ แปลงนี้คุณคุณท่านใดที่มองหาที่ ปลูกทุเรียนนะครับหรือว่าจะ ทำสวนนะครับ ก็สามารถที่จะ มาชมพื้นที่จริงได้เลยนะครับตรงนี้เราสามารถที่จะ เจาะบาดาลได้นะครับตรงนี้ เพราะว่ารอบข้างก็เจาะบาดาลนะครับใช้น้ำประปาหมู่บ้านนะครับก็มี สามารถเจาะบาดาลได้เลยนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากชลบุรี นะครับชลบุรีระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบสามกิโลนะครับ ชลบุรีหนึ่งร้อยหกสิบสามกิโล ฉะเชิงเทรานะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลเท่านั้น <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีต้อง ต้องหมอบนะครับต้นมันมันบางตานะครับก็หมอบนิดนึง นะครับ เป็นที่โคกเสมอลักษณะนี้เลยนะครับคุณคุณท่านใดที่มองหาที่นะครับ แปลงนี้บัตรว่าน่าจะตอบโจทย์หลายๆท่านนะครับที่ต้องการที่ นะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรง มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบ พระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกัน ดินตรงนี้นะครับเป็นดิน ค่อนข้างจะดีเลยนะครับเนี่ยนะครับเป็นดินดำๆนะครับ เป็นดินร่วนดำๆหน่อยนะครับไม่ใช่ดินเหนียวนะครับ ปลูกมันปลูกข้าวโพดนี่ก็งามนะครับ ปลูกผลไม้ก็งามนะครับปลูกทุเรียนได้ด้วยนะครับส่วนนี้ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม จนจิบจบคลิปจบไลฟ์นี้ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบ สำหรับวันนี้บัตรขอจบไว้ เนื้อที่สี่สิบไร่ สามงานหกสิบเก้าตารางวา ราคาไร่ละ สองแสนห้าหมื่น ราคานี้ต่อรองกับ เจ้าของได้โดยตรงเลยทีเดียว ตั้งอยู่บ้านท่าละพาตำบลศาลาลำดวนอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ